กัลยาณมิตรที่รักทุกท่านคะสภาพการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันรวมไปถึงภัยสงครามที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจนะคะอยู่ตลอดเวลาหลายคนอาจจะท้อแท้และก็เหน็ดเหนื่อยนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเรามีวิธีดีๆนะคะที่จะให้กำลังใจตัวเองเวลาที่เราท้อแท้มีอะไรกันบ้างนะคะเรานำมาฝาก1ก็คือนะคะหาแรงจูงใจในการลุกขึ้นสู้ค่ะ2นะคะหากำลังใจจากคนรอบข้างอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักคนที่เรานับถือหรืออาจจะหาจากหนังสือดีๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะ และข้อ3ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ทำงานมุ่งสู่เป้าหมายแต่การจะเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นอาจจะพบอุปสรรคขวากหนามก็จงอย่าท้อตั้งสติเจริญสตินะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆพุทโธเข้าว่าเพื่อจะมุ่งไปสู่เป้าหมายเมื่อเกิดอุปสรรคเมื่อไหร่ก็มีสติที่จะตั้งรับกับมันนะคะ มาถึงข้อที่4ค่ะดูหนังหรือคลิปวิดีโอที่ให้กำลังใจปลุกใจจะดูคลิปนี้ก็ได้นะคะคลิปมีสติกับ Laila in Channel เพื่อที่จะเป็นกำลังใจหรือจะหาคลิปดีๆจาก YouTube สิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างกำลังใจให้กับเราได้ดีนะคะนอกจากนี้ข้อที่5สุดท้ายค่ะเลิกนะคะเลิกโทษตัวเองคนเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดผิดพลาดนิดเดียวก็จะโทษตัวเองว่าทำไมไม่โน่นทำไมไม่เป็นแบบนี้เรายึดหลักพุทธศาสนาดีกว่านะคะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีในหลักอิทัปปัจจยตานะคะคิดแบบเข้าใจโลกแล้วจะทำให้เราอยู่ได้และจะไม่ท้อแท้อีกต่อไปเลยค่ะวันนี้เป็นกำลังใจให้คุณนะคะอย่าลืมใครที่สนใจอยากเจริญสติลุกขึ้นมาสู้เรียนหลักสูตรของพระอาจารย์ววัชระเมธี Mindfulness Habits ค่ะเจริญสติจนเป็นนิสัยรวมไปถึงสมาธิเปลี่ยนชีวิตของพระอาจารย์อารยันก็จะทำให้คุณนั้นมีสติลุกขึ้นมาสู้ต่อไปค่ะ
ถ้าเรามีสมาธิภาวนาดีๆ ตอนนี้มีงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ออกมารับรองเยอะแยะเลย เช่นถ้าจิตเราสงบ นะสารเอนโดรฟินคือสารสุขก็หลั่ง นะคอร์ติซอลเนี่ยก็ลดเห็นไหมสารสุขหลั่งสารเครียดหาย เห็นไหม แล้วก็ผิวของสมองส่วนหน้าก็จะหนาขึ้น นะตอบสนองทางอารมณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็โฟกัสได้ยาวนานขึ้นสุขง่ายและทุกข์ยาก